เคยสงสัยไหมว่าเบรกไอเสียทำงานยังไง ขับรถบรรทุกบนเส้นทางที่ท้าทาย ต้องมีตัวช่วยดีๆ อย่างเบรกไอเสียเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ เบรกไอเสียคือระบบช่วยเบรกที่ใช้แรงต้านของไอเสีย และยังชะลอความเร็วของรถได้อย่างนุ่มนวล และยังลดการสึกหรอของผ้าเบรก และทำให้ผ้าเบรกอยู่ได้นานขึ้นค่ะ เมื่อไหร่ที่ควรใช้เบรกไอเสีย หนึ่ง ลงเนินหรือทางชัน ช่วยลดภาระเบรกเท้า สอง ชะลอรถในเมือง ช่วยควบคุมรถได้ดีขึ้น เมื่อเจอรถตัดหน้ากระทันหันค่ะ สาม ขับขี่บนถนนลื่น เพื่อเพิ่มความมั่นคงในการควบคุมรถค่ะ วิธีใช้งานเบรกไอเสีย หนึ่ง ดึงสวิตช์คันโยกด้านซ้าย สอง เกียร์ต้องมาอยู่ในตำแหน่ง N สาม ความเร็วต้องไม่ต่ำกว่า สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สี่ ปล่อยคลัตช์และคันเร่งค่ะ ควรใช้เบรกไอเสียควบคู่กับเบรกเครื่องยนต์และเบรกเท้า เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และเลือกใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ค่ะ ฮีโน่มิตซุยพร้อมลุยไปกับคุณค่ะ